ครับชื่อมีคำแสนครับ อายุปีนี้จะ71แล้วครับมี อาการก็คือเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็เป็นมาประมาณ 6-7 ปีได้นะครับ อาการนี้ก็จะมีปัญหาเรื่อง การเดินหลังจากเป็นมาหลายปีนี้ก็ เวลาเดินขึ้นขั้นบันไดหรืออะไรเงี้ยจะก้าวเองไม่ได้เวลานั่ง ถ้า เก้าอี้สูงระดับไม่เพียงพอนี่ก็จะลุกเองไม่ได้ก็ต้องมีคนช่วย ครับ มีครับมีตอนนั้นไปหาหมอทางด้านกายภาพหมอก็ส่งตัวไป ลองเดินในน้ำดูก็อยู่ในความควบคุมของนักกายภาพอยู่ในน้ำเอ็กซ์ไซส์เดิน ก้าวตอนนั้นก็ประมาณ4 ปีแล้วนะครับ ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่หวังดีก็พยายามจะ หาความรู้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะฮะก็ท้ายสุดก็มีเพื่อนแนะนำทาง AQUATREK ให้ ลองไปคุยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าหลังจากที่ไปทำบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องการนัดการเดินทางเจอรถติดไปไม่ทันเวลานัดบ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีครั้งหนึ่งเพื่อนก็ชวนไปลงเอ็กซ์ไซส์ที่สระว่ายน้ำซึ่งก็เจอปัญหาเรื่องการขึ้นลงสระ ทำเองไม่ได้ต้องมีคนช่วยก็วุ่นวายพอสมควร ก็ประมาณสักสัปดาห์ละ2 ครั้งนะฮะก็มีนักกายภาพมาดูแลด้วยเดินก็ประมาณ20 นาทีใช้ความเร็วก็1 กิโลต่อ นาทีจนกระทั่งถึงประมาณสัก2นะฮะในช่วงเดินเนี่ยก็จะมีเดินปกติแบบเตะขาให้น้ำมันเป็นตัวต้านเดินด้านข้างเดินถอยหลัง นะครับมียืนเขย่ง นะฮะหลังจากช่วงเดินแล้วนะครับก็จะมีเตะถีบจักรยานในน้ำแล้วก็ลุกยืน จากเก้าอี้ที่มีในเครื่องเนี่ยนะฮะประมาณสัก10 นาทีโดยที่ไม่ต้องจับราวแต่ว่าก็มีน้ำช่วยรับน้ำหนักให้ครับ ประมาณสัก110 115 เซนนะฮะก็ประมาณหน้าอกนะ ความสะดวกความมั่นใจผมว่าอยู่ในเครื่องอันนี้มันดีกว่าเนื่องจากว่ามี handrail จับสองข้าง นะแล้ว speed อะไรทุกอย่างก็ควบคุมได้ ไม่ใช่ว่าเราเดินเฉพาะ speed ของเราตามปกติอันนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ ปีเศษแล้วครับ ผมว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็ช่วยรักษาระดับการเสื่อมของกล้ามเนื้อได้นะเท่าที่ผ่านมาก็อาการทรุดเนื่องจากกล้ามเนื้อมันลดลงเพื่อนๆที่บางทีนานๆมาเจอกันทีเขาก็บอกว่าถ้าเดินก็ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะครับ แนะนำว่าให้ไปลองดูก่อน ครับแล้วถ้าซื้อไหวก็ ซื้อก็ผมว่าสะดวกในแง่ที่การเดินทางคนที่เวลามีจำกัดอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็คิดว่าการรักษา เรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เวลาจะให้เห็นผลเนี่ยผมว่า ใจร้อนไม่ได้ สำหรับตัวผมเองนะครับก็คงออกกำลังกายแบบนี้ไปสักพักใหญ่ๆนะฮะ เราก็ไม่ได้หวังถึงขนาดว่าร่างกายจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม 100% คือตอนนี้เนี่ยเป้าหมายเพียงแต่ว่าให้รักษาลักษณะของ สถานะณปัจจุบันเนี่ยได้ไว้นานที่สุดก็เพียงพอแล้วครับ